สมุนไพรช่วยรักษาฝี phatta supasit สวัสดีเจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาชมดอกไม้เจ้า เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลย วันนี้ดอกไม้ชูช่อขนาด แล้วก็มีน้ำตกลงหากลีบของเปิ้น ดอกของเปิ้นนะเจ้า ผ่อดู ขังอยู่ในน้ำดอกหื้อหมดเจ้า วันนี้ดอกต้อยติ่งมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายเลยเจ้า ตี้หันอยู่นี้ก็คือต้อยติ่งเทศเนาะ บ่ใจ้ต้อยติ่งไทยเจ้า ถ้าต้อยติ่งไทยนั้นจะเตี้ยกว่านี้ อันนี้มันเป๋นต้อยติ่งเทศเนาะ สำหรับท่านที่เป๋นฝี ฝีฝังอยู่ในเนื้อนะเจ้า บ่ยอมแตกสักเตื้อ วันนี้พัดมีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ แต่เป๋นอะหยังตี้แบบเห็นผลชัดเจนเจ้า ทำแค่คืนเดียวฮู้ผลเลย นั่นก็คือต้อยติ่ง เฮาจะใช้เมล็ดของเปิ้นนะเจ้า เมล็ดต้อยติ่งเนาะ เอาไปแช่น้ำหื้อเปิ้นพองตั๋วเต็มที่เลยเจ้า จากนั้นเอาไปโปะตั๊ดตี้เป๋นฝีเนาะ มันจะช่วยดูดหนองออกมา หนองจะแตกเลยเจ้าคุณผู้ชม ท่านใดตี้ทรมานจากก๋านปวดฝีลองผ่อนะเจ้า ใจ๊เมล็ดต้อยติ่งเนี่ย แต่ถ้าว่าแบบนี้อาจจะหาเมล็ดยาก ไปซื้อตี้ร้านขายยาเลยเจ้า บอกเปิ้นว่าเอาเมล็ดต้อยติ่งเทศ เปิ้นตึงมีขายเจ้า เอามาแจ้น้ำก่อนนะเจ้า แจ้น้ำหื้อเปิ้นพองตั๋ว แล้วก็เอามาโปะ โปะตั๊ดตี้เป๋นฝีนะเจ้า หัวมันจะแตกเลยเจ้า แล้วก็จ้วยดูดหนองออกมาแบบชนิดเกลี้ยงเลยเจ้า ทำบ่อยๆ เน่อ ทำบ่อยๆ บางท่านนั้นต้องใช้เวลา เหมือนกับว่าเปิ้นยังบ่แตกเตื้อ โปะลงไปเลยเจ้า โปะลงไปแล้วก็รอแหมสักพักนึ่งจะฮู้ผลเลยเจ้า มันจะแตกเลย แล้วช่วยดูดหนองหื้อเกลี้ยงเลยเจ้า สูตรนี้ดีมากๆ เลย โดยใช้เมล็ดต้อยติ่งเทศนี่แหละ ในก๋านจ้วยฮักษา แล้วก็เยียวยาโรคภัยต่างๆ ตี้เกิดขึ้นในร่างกายของเฮาเนาะ ฝากไว้ตวยเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า